สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ ก็ลาวสตาร์เจอกัน 1 วันแน่นอนครับ คือวันอาทิตย์นะครับ ก็ไม่ได้รันยาวเนาะถ้าจะตามก็ฟังผมเสร็จและพิจารณาดูครับว่าจะตามหรือไม่ตามนะครับ โอเคครับลาวสตาร์ วันนี้ ถ้าชอบกดติดตามไว้นะครับ ไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe ไว้มีโฆษณาดูให้ด้วยครับเป็น 6886 ครับ 6886 ผมเจาะก่อน 26 46 76 28 68แล้วก็78ครับผมร้อยมัด8ครับร้อยมัด8ชอบ6มากกว่า8นิดนึงครับ <laughs> แต่ผมว่า6ทั้ง6ทั้ง8อาจจะมาก็ได้นะครับ6ทั้ง8อาจจะมาก็ได้ เนาะอย่าทะลึ่งมา9แล้วกัน <laughs> อย่าทะลึ่งมา9เลยเน้น6 6 8ครับ เน้นเอาง่ายๆคือเน้น6886นะครับแล้วก็กันกระดกไป1ห่างครับคือ98เนาะเพราะว่า6898ตัวเดียวกันครับผมได้สูตร2ผมได้เด่นมันชนกันที่2ตัว6886นะครับ แต่อย่าลืมครับ68เท่ากับ98เนาะ ครับ ประมาณนี้ครับแล้วเรามารุ้นกันครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันที่มาเลเซีย วันนี้ช่วงไม่บ่ายน่าจะไม่บ่ายก็เย็นอาจจะลงลาวพัฒนาให้ก่อนล่วงหน้า1วันนะครับสวัสดีครับผม